สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครเจ้าคิรัวนะครับร่างที่ Evo เรียบร้อยนะครับตัวละครนี้เนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับมันจะเป็นตัวละครของหอคอยเนี่ยซีซั่นที่แล้วนะครับในชั้นที่หนึ่งร้อยนะครับจะได้เป็นแคปซูลมานะครับทุกคนก็ร่างแรกนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นผมสีขาวแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่เปิดรูปให้ดูนะนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนร่างแรกเนาะแล้วก็ของที่ใช้ในอีการ Evo เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะ Evo ง่ายนะทุกคนไอตัวชิ้นส่วนตรงนี้นะครับทุกคนไป craft ได้เลยนะตัวสายฟ้าตรงนี้นะครับก็มา craft ตรงนี้ได้เลยนี่เดี๋ยวพี่ไปพาไปดูนะครับนี่ก็พิมพ์ว่า ซี อาร์ วาย นะครับนี่นี่ ซี อาร์ ก็ขึ้นแล้วนะครับนี่ก็คือสามารถ craft ได้เลยใช้ Cosmic Essence สิบห้า อันแล้วก็ตัวไรเนี่ยแค่ห้าสิบเองนะครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันยังหาซื้อได้นะทุกคนอาจจะต้องแบบคืออย่างนี้กว่าก่อนจะดูว่าเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่ทุกคนจะไปซื้อดูคลิปนี้ในการตัดสินใจก่อนละกันนะครับผมว่าเอ้ยตัวละครมันเก่งหรือเปล่ามันเป็นธาตุแสงด้วยนะทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่ buff Overlord นะครับธาตุแสงตัวละครวางพื้นนะเวลแปดสิบห้านะครับ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ระยะสิบเก้าระยะน้อยมากนะแต่ว่าตีเร็วนะครับทุกคนเอ้ยตัวนี้ค่า Worldinate พี่มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะครับขอจัดหน่อยดิขอจัดค่าตรงนี้หน่อยตรงนี้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีแล้วกด reload ปั๊บ
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคน มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับ พี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับ จะลื่นกว่า แล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะ รองรับการใช้งานภาษาไทย สมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอน มีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับ ไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ
สุ่มไก่หนึ่งล้านเพชรราคาเพียงหนึ่งบาทเองนะทุกคนได้รหัสแล้วนะครับมาดูกันก็จะมีหนึ่งล้านจริงๆด้วยนะครับมีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ตัว mythic และ shiny ก็มีมีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี Shop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ได้เป็น S นะครับ ตอนนี้ stat พี่เป็น S หมดเลย แต่ว่าตรงนี้มันเป็น S ลบก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ดีกว่า เอ่อเขาเรียกว่าก็ดีกว่า A ละกันนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่เปิด Blessing ให้ดูก่อนละกันนะครับ Blessing เนี่ยก็จะค่อนข้างสวยนะ นี่ส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบ Blessing นะครับ นี่ Blessing ถือว่าสวยเลยนะ นี่เป็นสายฟ้าประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะใส่ Blessing เข้าไปรีวิวให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็
ในส่วนของ skill ต้นไม้เนี่ยพี่อัพมาประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนเป็นสาย damage นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ buff Overlord นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะครับว่าเจ้าคิรัวนะครับร่างที่ Evo เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเก่งสักแค่ไหนนะครับทุกคนนะถามว่าทุกคนควรจะซื้อไหมเดี๋ยวให้คลิปนี้เนี่ยเป็นคำตอบละกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนเรียกว่าอะไร Hunter x Hunter เนาะก็ไปซื้อได้นะครับทุกคนสะสมไว้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ที่เราจะมีจะจ่ายไหวนะครับทุกคนนะโอเคไหมมันไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะทุกคนนะน่าจะประมาณหลักร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Infinity นะครับทุกคนไปดูกันว่าจะเก่งสักแค่ไหนนะครับทุกคนไปกันเลยนะครับโอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ได้ทำการฟาร์มมาถึงประมาณ wave ที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะวางเจ้าคิรัวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะวางใกล้ๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันตีวงมันค่อนข้างเล็กนะครับทุกคนนะคิรัวนะครับเมื่อวางลงไปแล้วนะครับ base damage นะครับ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็จะติด Electric Field นะครับที่เป็น stun stun สายฟ้านะครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะถือว่าน้อยมากนะครับวงสิบเก้านะครับแต่ว่ามันตีเร็วนะ หนึ่งจุดห้าเก้า วินะครับวางไปแล้วเนี่ยตีเป็น circle นะยังตีแอร์ไม่ได้นะครับทุกคนนะ <coughs> โอเคโทษทีทุกคนตัวละครนี้นะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นนะครับเดี๋ยวอัพไปสักเท่าไหร่ดีสัก สองสาม ทีไหมสามทีแล้วกันนี่อัพไปสักสามขั้นครับอัพมาถึงขั้นที่สามแล้วนะครับทุกคนนั้น damage เนี่ย base damage กลายเป็น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น นะครับแล้วก็ Electric Field นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับแอนิเมชันก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับทุกคนประมาณนี้อ่าแล้วก็วงเนี่ยเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะวงก็ใหญ่ขึ้นพอประมาณนะครับยังเป็น circle อยู่แล้วก็ในขั้นนี้เนี่ยคือตีแอร์ได้แล้วนะครับไอตัวของ cooldown เนี่ยถือว่าตีเร็วมากนะ หนึ่งจุดห้าเก้า วิคือตีเร็วมากนะครับอัพมาสามขั้นเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับประมาณนี้เองนะครับก็ถือว่าอืมพี่ว่ามันยังไม่เก่งแล้วกันนะส่วนตัวแต่ว่ามันคือชอบที่มันตีเร็วแต่ว่า damage มันมันน้อยไปหรือเปล่านะเออแต่ว่ามันก็ตีเร็วไง ดี พี เอส มันก็จัดจ้านอยู่นะถ้าเกิดว่าแบบนับนับเป็นวิอะไรเงี้ยมันก็เร็วอยู่อืม โอเคทุกคนขั้นต่อไปใช้เงิน สามพันหกร้อย นะครับ damage เนี่ย base damage เป็นสองล้านแปดนะครับแล้วก็ Electric Field เป็น เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณนี้นะครับวงเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับเกือบจะสามสิบแล้วนะสามสิบให้เลยก็ไม่ได้นะครับไอตัว cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับทุกคนแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่ห้าใช้เงิน ห้าพันหกร้อย นะครับนะทุกคนขั้นนี้นะครับทุกคนก็ยังคงเป็น Electric Field เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัว damage เนี่ย base damage เป็นสามล้านเจ็ดถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังน้อยไปอยู่ดีสำหรับพี่นะครับทุกคนแล้วก็ Electric Field เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น นะครับระยะ สามสิบสองจุดหก นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยเท่าเดิมมาตลอดเลยนะครับนะ หนึ่งจุดห้าเก้า วินาทีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนขั้นต่อไปขั้นที่หกแล้วนะครับใช้เงิน แปดพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับทุกคนนะ damage กลายเป็นเจ็ดล้านนะครับ เจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็ติด Electric Field อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับทุกคนนะแล้วก็วงเนี่ย สามสิบห้าจุดสาม ครับยังเป็น circle นะรูปแบบเนี่ยเป็น circle แบบนี้มาตลอดเลยนะครับ cooldown ก็เท่าเดิมนะ หนึ่งจุดห้าเก้า วินั่นเองนะครับทุกคนนะขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นั่นเองนะวงค่อนข้างใหญ่นะขั้นนี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณเก้าล้านนะครับก็คือ base damage นะทุกคนนะเก้าล้านหกแสนห้าหมื่นนะครับแล้วก็ในส่วนของ Electric Field จะอยู่ที่สามล้านสามแสนเจ็ดนะครับก็บวกๆกันแล้วเนี่ยก็ประมาณสิบสามล้านได้อืมประมาณสิบสาม สิบสี่ล้าน โอ้ยโทษทีทุกคนเจ็บคอนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยวงโจมตีอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับ cooldown หนึ่งจุดห้าเก้า วิตลอดถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถือว่าตีเร็วมากๆนะครับแต่ว่า damage มันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ว่าการใช้เงินในการอัพขั้นก็ถือว่าน้อยส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าให้เป็นกลางๆละกันนะครับก็คือไม่ได้เก่งมากแต่ว่าคือเอาไปเล่นได้อะเออพี่ว่ามันเอาไปลงธาตุได้อยู่นะทุกคนเออค่าวางมันก็แค่หกร้อยเองอะไรประมาณนี้แต่ว่าต้นเกมมันอาจจะไม่ไหวนะถ้าเปิดเอาไปลงท่านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น buff อื่นก็ไม่แน่นะถ้าเป็น buff กิจเนี่ยอาจจะต้นเกมไหวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าถามว่าคนที่ไม่มีเนี่ยควรซื้อไหมถ้าถามพี่ก็คือถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เออยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นแฟน Hunter x Hunter ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะเพราะว่ามันมีตัวอื่นที่เป็นธาตุแสงเนี่ยทดแทนในการเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้เบสซิ่งอ่ะก็ซื้อได้นะทุกคนเบสซิ่งมันก็สวยนะเนี่ยอย่างที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือเบสซิ่งของมันนะเออถ้าเราจะซื้อเพราะว่าเราชอบเบสซิ่งแบบเนี้ยคือซื้อได้นะเอออันนี้ก็โอเคเลยนะครับทุกคนพี่ว่าเบสซิ่งมันก็ก็สวยอยู่นะถ้าราคาแบบไม่ได้ไม่ได้เกินร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เกินห้าสิบบาทเงี้ยพี่ว่ามันก็ก็ซื้อได้นะคือพี่ไม่รู้นะคะว่าราคามันเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคไหมเออประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น buff กิจหรือ buff อะไรก็อาจจะเก่งกว่านี้ไปอีกนะครับทุกคนนะอันนี้มันแค่แบบ buff Overlord เองนะครับนะต้นๆนะครับทุกคนนะเออประมาณนี้โอเคทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้นะครับทุกคนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนมันเท่นะตัวมันหล่อดีนะทุกคนนะเห็นปะดูแบบหน้าหน้าหน้ามันหล่อดีคือพี่ก็ไม่เคยดูหรอก Hunter x Hunter นะทุกคนนะแต่ว่าพี่หาข้อมูลมาอะไรประมาณนี้นะครับนี่มันหล่อดีนะโอเคทุกคนพี่ไปแล้วบ๊ายบายครับผม